กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม กับช่วงหวาดระแวงพระเครื่อง ดูดีๆ มีแท้ปน นะครับผม วันนี้ไม่มีแอคโคครับผมไม่จากคิดเครียดมาทำรีบสุดๆเลยนะฮะต้อง วิ่งไปเอาของชิ้นหนึ่งนะครับผมกลับมาดึกเลยนะฮะเนี่ยกลับมาถึงเกือบสี่ทุ่มนะแล้วก็รีบๆแบบจัดเรียงพระแล้วก็ นั่นเลยฮะทำคลิปเลยยังหอบอยู่เลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะนี่ฮะวิ่งไปเอาตะกรุดดอกนี้นะครับอ่า เพื่อนบอกนะผมก็ถามอยู่หลายครั้งแล้ว ก็จะขายไม่ขายนะครับก็ พอบอกว่าขายบอกจะเอาเงินไปนครปฐม <laughs> ก็เลยวิ่งไปเอามานะครับผมนครปฐมเนี่ยผมพลาดแล้วนะ เอฟ ซี ไม่ได้ไปเลยนะครับผมเนื่องจากว่า ป่วยกันนะฮะ ทีมงานป่วยเนี่ย <laughs> ทีมงานก็คือลูกเมียผมนะฮะป่วยกันนะฮะ กระเสาะกระแสกันเจ็บป่วยกันนะ ตะกรุดเป็นตะกรุด เอาแบบไม่กักเลยก็จินตนาการว่าเป็นตะกรุดหนังเสืออะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะถักเชือกลงรักแบบนี้นะผมดูไอ้หนังหนึ่งอะไรพวกนี้ไม่เป็นหรอกครับเนี่ยข้างในเนี่ยนะครับผมใช้หนังแท้หนังเทียมอะไรดูไม่เป็นนะครับแต่ผมดูเนี่ยจาก เชือกจากรักเนี่ย นะครับ ก็เป็นพวกที่ขายอยู่ด้วยกันนี่แหละครับผมแต่เขาเปิดเพลงไง ผมก็ต่อไว้ นะฮะนานแล้วนะครับผม ต่อไว้นานแล้วในสุดก็วันนี้เขาจะไปนครปฐมนะเขาออกคืนนี้ก็เนี่ย ได้มานะครับผม ของใหม่เลยนะฮะชิ้นเดียวเนี่ยวันเนี้ย ตอนนั้นก็เป็นของหลุดจองมั่งอะไรมั่งนะครับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้นะฮะ เอามาค่อนข้างแรงอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี ดูกล้องชัดๆนะ นะครับผมชอบเลยนะฮะเห็นรักเก่าเห็น รอยถักอะไรเงี้ยนะครับผม ชอบนะฮะซื้อมาก็ ทีก็ติดมือนะฮะ <laughs> เครื่องลงเครื่องรางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผม อ่ะมาดู ของที่ไม่บอกหรอกครับว่าเก่าหรือใหม่ <laughs> นะฮะดูกันเอานะครับ เอฟ ซี นะฮะแต่วันนี้ราคาพิเศษนะฮะเดี๋ยวบอกราคาไปด้วยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวบอกราคาอ่ะอันนี้บอกราคาเลยนะ ไม่รู้ที่นะตะกรุดข้างในน่าจะเป็นหนังหนังอะไรไม่รู้ไม่การันตีไม่ประกันทั้งนั้นนะซื้อมาแพงด้วยความชอบเลยหน้ามืดเลยนะเอา แปดพัน นะฮะ เอฟ ซี นะครับเนี่ยเอา แปดพัน ตะกรุดดอกนี้นะอ่ะ บอกราคากันไปเลยนะครับผม อ่ะนี่นะครับผม คาดว่าเป็นพระเปิมอยู่ข้างในนี้นะครับผม เนี่ยถักเชือกลงรักนะครับ หลุดจองนะฮะหลุดจองอันนี้นะครับหลุดจองนะครับผม นี่นะฮะซื้อมาแพงแพงนะ ซื้อมาแพงมากซื้อมา แหมไม่กระพูดเลยอ่ะ เพราะว่ากะว่าจะเปิดแบบแรงๆเลยอ่ะหลักหมื่นหลายๆหมื่นอ่ะนะครับผมนะฮะ เอาห้าพันวันนี้นะครับ เอฟ ซี ปกติก็เปิดแบบ หมื่นกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมสองหมื่นอะไรเงี้ย นะฮะ เชือกลงรักดูรักก็เก่าแล้วนะฮะเนี่ยข้างในก็ น่าจะเป็นพระเปิมนะฮะ เอฟ ซี นะ เดานะวัดใจนะฮะวัดดวงวัดใจนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เอาแค่ความมันพอนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เตา เขาเล่นเป็นเกจิไหนล่ะครับเนี่ย เอาเป็นว่าสวยนะฮะสวยศิลปะสวยงามนะครับผมเคยขายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับผม เหลือสองตัวเหลือติดมืออยู่สองตัวนะครับ ขายไปแล้วตัวละ สามพันห้าร้อย หนึ่งตัวนะครับผมมีสามตัวตัวนี้เอาถูกๆเอาสามพันเออเอา สองพัน พออ่ะ สองพัน พอนะครับเนี่ยเต่า นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็ต้องตีนะฮะหลวงพ่อสนิท หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับผม เครื่องรางไม่รู้ที่นะครับลักเก่าๆนะฮะลักแดงๆนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เขย่ามีด้านในนะเป็นเบี้ยเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ มีเสียงนะฮะกอกแกกกอกแกกนะครับ ดูนะลักแดงๆนะครับผม เอา สองพัน นะฮะนี่ฮะ ใหม่ๆเปิดสี่ห้าพันนะครับผม ปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับนี่ฮะ แปลกๆนะฮะเพราะก็เป็นพิมพ์ปั้นนะครับเขาจะปั้นยังไงก็ได้นะครับผมนี่ฮะ ผงคุกลักนะครับดูลักนี่นะโอ้เมื่อคืนองค์นั้นโอ้แย่งกันเลยโทรกันมาไม่ขาดสายเลยนะครับ นี่นะฮะ มีลักนะครับ มันจะมีลักเป็นสะเก็ดสะเก็ดอยู่ฮะแทรกมาในเนื้อนะครับเนื้อผงเนี่ยนะครับผม ครับผม เป็นสองพิมพ์อยู่ด้วยกันนะฮะเป็นแปลกๆมากเลยนะครับนี่ฮะ มีพระปิดตาแบบ อยู่ตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นปิดตาแบบหนึ่งของสองพิมพ์เลยนะ ครับวันนี้ นี่ซื้อมาแพงนะถาม เอฟ ซี ถามทำไมบางทีสงสัยทำไมผมต้องซื้อพวกนี้แพงนะเพราะว่า แรกๆขายได้ดีมากนะขายได้แพงนะผมขายได้องค์หลายพันถึงหมื่นเนี่ยพูดตรงเลยนะก็เลยกล้าที่จะซื้อแพง นะครับอ่ากล้าที่จะซื้อแพงวันนี้เอา สามพัน นะครับผม นะฮะ ขายเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า อย่างว่าแหละบางอย่างก็ ก็ได้กำไรจากอันอื่นแล้วนะครับผมอันนี้ก็ถือว่านั่นแหละครับธรรมดาภาษาคนเล่นพระนะครับผม พระสังกัจจายพิมพ์ปั้นนะครับ ปิดทองด้วยมีทองเก่าด้วยนะโอ้โหอันนี้แบบ จำได้เลยเนี่ย จำได้เลยได้จากสิงห์บุรีเนี่ยนานมาแล้วเนี่ยองค์เนี้ย โอ้โหนะ ผงคุกลักพิมพ์ปั้นเนี่ยปิดทองด้วยนะครับ ถ้าเราไปเจอนะพิมพ์นี้นะของเปิดเท่าไหร่หรือปะ เจ็ดพันแปดพันอ่าตามสนามนะ เนื้อหาอย่างนี้พิมพ์อย่างนี้นะสังกระจายอย่างนี้นะ ครับ วันนี้ผมเอาองค์นี้นะเอาสองพัน นะอยู่มานานละคนก็ถามเยอะนะ เนี่ย องค์เนี้ยแต่ว่าไม่ไปสักทีเลยผมก็เปิดอยู่สี่ห้าพันแหละนะครับ พิมพ์ปั้นนะครับ เอฟ ซี นะฮะปิดทองด้วยเอาสองพันวันนี้นะครับ ตะกั่วสนิมแดงพันล่วงไม่รู้ที่นะครับ เอฟ ซี นี่ ไม่เป็นจริงๆนะครับผมก็ดูเก่าๆมันๆดีนะฮะ ไม่รู้จริงๆนะว่าพิมพ์ไหนอะไรยังไงเกตแท้นะครับ เอาแค่รักแค่ชอบนะครับ เอฟ ซี เอา สองพัน นะฮะ เอา สองพัน นะครับผม นี่ ไปกันไวๆเลยนะเผื่อจะไม่ต้องดึกนะเมื่อคืนก็โอ้โหสีบอกโอ้โหเนี่ยลงประมาณนี้แหละอย่า ดึกมากนะครับผม ครับผมอันนี้เป็นพระอุปคุตนะ เหมือนเป็นกรุเหมือนอะไรยังไงนะดูเนี่ยเป็นชินแบบชินเขียวแล้วก็ระเบิดนั่นเลยนะเป็นกุนะครับผม ไม่รู้เขาเล่นหาอะไรกันยังไงนะครับ เอฟ ซี นะ ก็บอกราคาไปมั่วๆนะผมจำไม่ได้ว่าเคยลงยังอันเนี้ยนะ เก่าแท้แน่ละครับอย่างเงี้ยนะครับ เอาพันห้าแล้วกันเป็นชิ้นเขียวแล้วก็ล้าวๆด้วยเอา นะเนี่ยระเบิดด้วย เอาพันห้านะครับ เอฟ ซี ผมน่าจะซื้อมาเกินน่าซื้อมาสองพันหรือเปล่าไม่รู้อันเนี้ย สองพันกว่านะครับดูแล้วเนี่ย นี่ก็ซื้อมาอย่างแพงเลยเนี่ยโอ้โหช่วงนั้นปิดตากำลังฮอตของแปลกๆกำลังฮอตนะ โอ้โหเนี่ยซื้อมาแพงนะอย่างเงี้ยนะ ตะกัวเก่าปึ๊กเลยนะจุ่ม เขาเรียกว่าอาบทองแดงด้วยเขาเรียกอาบทองแดงนะฮะเนื้อตะกั่วนะ ศิลปะน่าจะทางใต้นะอย่างเงี้ยนะ เอาพันห้าครับ เอฟ ซี เนี่ย เนี่ยเคยเปิด ช่วงพีคๆเนี่ยเปิด สี่พันห้าพันสวนกัน สี่พันสามพันนะฮะเปิดห้าพันสวนสี่พันนะฮะ นี่นะครับผม ปิดตาอันนี้หลวงพ่ออะไรฮะ หลุดจองนะฮะ ปิดทองอ่ะทองเก่านะฮะ แต่ละองค์เนี่ยดูดูดูเหมือนดูเหมือนเหมือนเหมือนจะเหมือนนะแต่เขาไม่เหมือนนะครับพิมพ์จะมีการแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นยังไงกดพิมพ์หรือว่าก็น่าจะพระพิมพ์เดียวกันนั่นแหละนะน่าจะเป็นพระกดพิมพ์แหละนะครับผมแบบนี้นะฮะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะฮะแต่ดูจากทองเนี่ยทองเก่า นะฮะ หลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจนะฮะ เคยขายไปแล้วสององค์เนี่ยลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ แต่เขาไม่เหมือนกันเป๊ะนะ ดูทองดูความเก่าของทองนะ เอาสามพันแล้วกันวันนี้นะครับ เคยขายไป ห้าพันกับสี่พันหรือยังไงเนี่ยนะครับ จำไม่ได้แล้วนะฮะเอาสามพันนะครับวันนี้นะ อีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้ โอ้โห แพงเนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นของร้านทองเนี่ยเนี่ย ของร้านทองเนี่ย ปิดตาเนี่ยชุดร้านทองเลยเนี่ย ได้มานานเก่าแล้วเนี่ยช่วงนั้นโอ้โหขายดีมาก ก็ยิ่งขายดียิ่งซื้อแพงนะฮะ ของเขาก็ขึ้นใหญ่เลยนะเนี่ยมีจานเปียกด้วยนะครับผม จานจากพิมพ์นะฮะ เก่าบึกนะฮะผงคุกลักนะครับผม เก่าเก็บนะฮะ ผงคุกลักจุ่มลักอะไรประมาณนั้นนะครับ เอาสามพันนะฮะ เนี่ย มีกับเก่าสุดๆนะครับ นี่ โอ้โหปิดตาเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยโอ้โหอย่างนี้ไม่เก่ายังไงจะเก่าแล้วครับเนี่ย สภาพแบบเก่าผุก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับ เก่าผุก่อนนะฮะ เก่าไม่เกรงใจใครอภิมหาเก่านะ แบบนี้ไม่เก่าก็ต้องยอมแล้วนะบอกว่าเก๊เก่าก็ต้องยอมนะฮะ เอาสองพันพอ นะครับ เอฟ ซี แต่ผมว่าผม ตอนนั้นเนี่ย ผมซื้อเบียดนะเพราะว่าถือว่าขายได้ไวไงมีใบสั่งนะซื้อมาสามพันขายสี่พันห้าพันอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่มันก็ที่เหลือคือติดมือนะ <laughs> คนก็มาต่อกันนะช่วงนั้นก็ตามทุนอะไรประมาณนี้ต่อสองพันพันห้าอะไรเงี้ยโอ้โหเราก็แบบดึงไง ดึงดึงจนติดมือนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ เอาหมุนนะดู นี่ฮะ รักแดงเก่าๆนะฮะเนี่ยเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นอย่างเงี้ยนะฮะ เก่าๆเลยนะเนี่ย ไม่รู้ที่นะฮะดูเก่าๆดูแปลกๆเอาตามความรู้สึกว่าดูเก่าดูแท้สำหรับผมอะนะครับ เอฟ ซี นะฮะเนี่ย นี่จำไม่ได้นะมาจากไหน ซื้อมาจากเชียงใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย น่าจะซื้อมาจากเชียงใหม่หรือเปล่า จำไม่ได้ นะ สามพันเหมือนกันนะฮะ มาคุยกันได้ครับ เอฟ ซี นะฮะซื้อเยอะเดี๋ยวลดพิเศษให้อีกนะครับผม <laughs> นี่อันนี้นะครับโหได้มาหลายองค์นะฮะ ขายไป แพงนะครับแต่ละองค์ ตอนนี้เหลือ เหลือองค์นี้องค์เดียว นะครับ องค์นี้องค์เดียวนะฮะเนื้อ เอ่อ เรียกเนื้ออะไรสบู่เลือดนะฮะหลวงพ่อกวยพิมพ์ปกโพนะฮะเนื้อสบู่เลือดนะครับผมนี่ ซื้อมาแพงนะฮะซื้อมาแพงเลยนะครับผมเนื่องจากเขาบอกว่าอันเนี้ยเล่นกันแพงนะครับนี่ หลังมี พระ อะไร แม่พระพระแม่ธรณีนะฮะผมก็บีบมวยผมนะฮะเนี่ย เอาเท่าไหร่ดีอย่างนี้ สี่พันนะฮะเอาสี่พันนะฮะใครซื้อไปแพงอย่าว่าผมนะ <laughs> ติดมือแล้วนะครับผม เอาสี่พันนะครับ ปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวดนะครับผม นี่ นี่ อธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเก่าไหมฮะอย่างนี้ ปีไหนอะไรยังไงไม่รู้นะครับดูเก่าไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับ ดูเก่ากันไว้ก่อนนะฮะ เอาสามพัน อ่านะ สามพันนะครับผม หลวงพ่อเงินนะครับผม พิมพ์ขี้ตาช่างชาวบ้านแท้ดูง่ายอยู่แล้วอย่างนี้นะแท้ดูง่ายเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับเอกลักษณ์ชัดเจนเนื้อหาก็แบบนี้ กล่าวถึงยุคแน่นอนนะครับผม เนี่ยอย่างนี้ไม่แท้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะอย่างเงี้ย จำได้เลยเนี่ยซื้อมาจากลพบุรีเนี่ยองค์เนี้ยนะเจ้าของเปิดเป็นหมื่นนะกว่าจะต่อได้เนี่ยนะครับผม เนี่ยนะพาเขาแท้อะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ แท้คนไม่เหมือนกันนะผมชอบ เอฟ ซี อาจจะไม่ชอบก็ได้นะผมดูแท้ เอฟ ซี อาจจะดูเก๊ผมดูเก๊ เอฟ ซี อาจจะดูแท้นะครับผม แต่ผมก็ต้องบอกแท้ทั้งหมดแหละพระผมเนี่ยนะฮะแต่ไม่ประกันนะครับผมขายจบเลยนะครับ เอฟ ซี นะดูที่ใช่ซื้อที่ชอบนะครับผม ดูที่ใช่ซื้อที่ชอบขายกันราคานี้ก็จบเลยนะ เอฟ ซี นะ ใช้ตังค์กันได้เลยนะครับจะได้มีกำลังใจเอาตังค์ไปหมุนหาซื้อของใหม่เนาะ เอฟ ซี เนาะ เพราะเงินเอา สามพัน เช่นกันนะครับ เอฟ ซี พิมพ์ขี้ตาช่างชาวบ้านนะครับผมแท้ดูง่ายๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ มาถึงหลวงพ่อเงินอีกเช่นกันฮะพิมพ์นิยมนะมือรองนะครับผม ผิวหิ้งเก่าเก็บเลยจำไม่ได้ว่าลงหรือยังองค์เนี้ยนะพอดีค้นเจอนะครับอาจจะหลุดหลงนะฮะถ้าลงไปแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนื้อยังกับแบบสำริดเลยนะครับเนี่ย ผิววิ่งเก่าเก็บนะแต่เป็นโลหะทองผสมนั่นแหละนะครับผมเนี่ย โลหะทองผสมแบบเขาผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะอย่างนี้นะครับผม นี่พิมพ์นิยมนะฮะ นี่ นี่ ใต้ฐานนี้นะฮะ นี่ธรรมชาติเลยนะครับผม ครับ เอา สามพัน เท่ากันนี่ นะฮะ สามพัน เท่ากันนะครับผม ลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับลูกอมเมฆสิทธิ์โอ้โหแต่ก่อนต้องมีแบบ สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย อย่างต่ำๆนี้ สามพันห้าร้อย นี่ไปง่ายๆเลยนะครับผม นี่นะฮะลูกอมครับผม เบี้ยวเบี้ยวนี่นะ วันนี้เอา สองพัน นะ เอฟ ซี นะครับผม เอา สองพัน นะฮะอมเมฆสิทธิ์นะครับผม เป็นเป้งเลยนะฮะลูกเป้งเลยนะฮะ เหรียญ หลวงพ่อเดิมโอ้โหซื้อมาอย่างแพงเลยนะฮะ เขาดูไม่เป็นนะครับเนี่ย เปิดอยู่ ห้าพัน เขาก็มาต่อกัน พันห้าร้อย สองพัน นะครับผม หลวงพ่อเดิม นะฮะ ผมเหมือนจะมีสองเหรียญนะขายไปเหรียญหนึ่งแล้วนะเหรียญนั้นไม่สวยด้วยนะอันนี้เพิ่งเจอเนี่ยเพิ่งค้นเจอนะครับผม เหรียญเปลวเปลวเทียนนะฮะ ทองแดงแบบเถื่อนเลยนะฮะ เอา สามพัน แล้วกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เก๋แท้ไม่รู้นะครับผม เนี่ย ไม่เป็นเลยนะครับผม แต่เหรียญเขาธรรมชาติดีมากเลยนะ ธรรมชาติดีมากเลยครับ เอฟ ซี นะ สามพันนะครับ หลวงปู่ศุขนะฮะเนื้ออันนี้ได้มาใหม่นะเนี่ยเพิ่งลงไปคลิปครั้งเดียวมั้งเนี่ยเนื้อทองฝาบาทนะครับโอ้โหเกล็ดกระดี่ขึ้นทั้งองค์เลยนะครับผม เกล็ดกระดี่ขึ้นทั้งองค์เลยนะฮะเปิด เปิดค่อนข้างแรงหน่อยนะครับผม เนี่ยวันนั้นก็มาถามกันสี่ห้าท่านนะครับผม บอกราคาไปก็เงียบกันนะครับผมนี่ฮะ วันนี้เอา สามพัน นะครับ เอฟ ซี เอา สามพัน นะครับผม นะ ประมาณนี้นี่นะครับผม กะจุนนี้กะจะให้ ไวกว่าเมื่อวานนะครับ เอฟ ซี ขอมานะครับผมก็คงจะไม่ได้ไวต้องกราบขออภัยนะฮะ เพราะนี่ครับวิ่งไปเอานี้นะครับผมชิ้นเดียวเลยเนี่ย อืมรีบไปรีบกลับนะฮะไปกลับก็ ก็ไม่นานนะชั่วโมงกว่าๆนะก็ทันหันนะฮะ ครับผม ตะกรุดนะฮะ เป็นหนังอะไรไม่รู้ไม่การันตีก็เป็นหนังอะไรนะครับผม แต่อย่างนี้ก็ต้องจะขายแพงๆก็ต้องเรียกตะกรุดหนังเสือแหละนะครับ รักลึกนะฮะอย่างนี้เลยนะครับ ชอบศิลปะลายถักอะไรต่างๆนะครับ ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ครับ เอา พอหอมปากหอมคอวันนี้เยอะนะฮะพระเยอะกี่องค์เนี่ยฮะสามสี่ห้า ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโหยี่สิบรายการนะครับเมื่อคืนสิบห้าหรือยังไงเนี่ยเหลืออยู่สามรายการนะครับผมก็ขายกันสะบั้นหันแหลกนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สนใจพระเครื่องเครื่องรางที่เห็นอยู่นี้ฮะก็ โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าแปด เจ็ดสามสี่สอง นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าแปด เจ็ดสามสี่สอง หรือว่าใจดีนะฮะ add ไลน์นะครับ เอฟ ซี ครับ add ไลน์ add ไลน์ที่เบอร์นี้เลยนะครับหรือว่าใต้คลิปนะครับ ก็กดมาตามลิงก์นั่นเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ แล้วผมก็จะอยู่ลงมาแล้วผมจะอยู่มาถึงที่สองนะครับแล้วตอนเช้าเนี่ย ผมก็จะตื่นสายหน่อยนะครับผม บางทีผมอาจจะ late ตีสองตีสามเนี่ยผมก็จะตื่นสายประมาณสักเก้าโมงครึ่งประมาณนี้นะครับเก้าโมงครึ่งสี่โมงอะไรเงี้ยก็จะนั่งไล่ตอบนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ คลิปนี้ต้องขอกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขนะครับผมเฮงๆรวยๆรวยๆรวยๆปังๆทุกท่านเลยนะครับผมใครอยู่งานประกวดความสมขอให้โชคดีนะครับผมเสียดายผมไม่ได้ไปเสียดายมากๆเลยนะครับผมนะฮะขอลาไปก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ